เส้นนี้นะคะที่ออกมาจาก ร่องนิ้วชี้ กับนิ้วกลางนะคะ ระหว่างสองนิ้วนี้นะคะลิโพเนี่ยค่ะ นิ้วชี้นิ้วกลางร่องที่ออกมาตรงนี้ คือร่องแห่งคนที่ทันสมัยเป็นคนที่รอบรู้นะคะ ก็ข้าเจ้าเนี่ยก็จะเป็นคนที่ชอบฟังความรู้ทุกๆวันเลย เพราะฉะนั้นเวลาใครคุยเรื่องอะไรเนี่ยส่วนใหญ่ เคยได้ฟังจาก YouTube แล้วอย่างเงี้ย อย่าง AA เนี่ยเขาเชิญแบบ คนนู้นคนนี้มาเป็นวิทยากรคุยอ่ะ ข้าเจ้าก็ไม่ได้อยากไปอ่ะ เพราะว่าฟังจาก YouTube เรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ส่วนใหญ่อะค่ะ เพราะว่าคนเด่นคนดังสมัยเนี้ยเขาจะมี YouTube หรือไม่ก็มีคนมาสัมภาษณ์เขาอย่างเงี้ย ข้าเจ้าก็เลยไม่ได้แบบต้องเสียเวลาไปเวลามีเชิญวิทยากรนู่นนั่นนี่มาให้ความรู้ในด้านวิชาการนะคะ เพราะว่า YouTube มีระดับ ทุกคนเลยมาอยู่ในนั้นนะคะ แทบทุกคนอะที่เป็นคนดังนะคะ แล้วก็ อันนี้คือรอบรู้แล้วนะคะ แล้ว มี เส้น ambition line เนี่ยค่ะ เส้น ambition line เนี่ย อันนี้มันจะเป็นโคนนิ้วหัวแม่มือเนี่ยนะคะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นเส้นชีวิตนะคะ เส้นชีวิตที่ลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะมีเส้นที่ตั้งขึ้นมานะคะ ตั้งขึ้นมาจากเส้นชีวิต เส้นนี้เป็นเส้นแห่งความมุ่งมั่น เส้นแห่งความอดทน ไม่ว่าจะเจออุปสรรคขวากหนามอะไรก็ตาม ก็จะมีความอดทน ดังนั้นก็จะทำให้คนที่มีความอดทนนะคะ สู้ชีวิต สามารถที่จะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวเองทำได้นะคะ อย่างนักธุรกิจหรือคนอะไรก็ตามที่เขาทำประสบความสำเร็จหรือไอน์สไตน์หรือท่านนิโคลาเทสลาอะไรพวกนี้ค่ะ คนเหล่านี้เขาก็จะมีความอดทนมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานนะคะ แล้วคนที่ประสบความสำเร็จก็จะต้องมีสมองนะคะเส้นสมองเนี่ยค่ะ มันก็ตกมาอยู่ต้นๆของเนินจันทร์ เนินตรงเนี้ยค่ะ ใต้นิ้วก้อยมาจนตรงเนี้ยเขาเรียกว่าเนินจันทร์ ถ้าตกลงมาเนินจันทร์ใกล้กับข้อมืออย่างเงี้ยไม่ดีนะคะ แต่ถ้าตกลงมาหน่อยนึงอย่างเงี้ย ถึงต้นๆเนินจันทร์แบบเนี้ยถือว่าเป็นคนที่นักคิดนักวางแผน ถ้ามีแตกแฉกอย่างเงี้ย เป็นซ่อมอย่างเงี้ย ก็เป็นนักคิดนักวางแผนเป็นผู้บริหารได้นะคะ ถ้าคุณจะบริหารงานหรือรับผู้บริหารมาเนี่ยค่ะ คุณต้องดูเส้นสมองนะคะ ว่า เหมาะจะเป็นผู้บริหารไหมนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเส้นใจค่ะ เส้นใจเนี่ยปลายเนี่ยแตกเป็นหางศรก็คือเหมือนลูกศรน่ะมันจะมีปลายแตกอย่างเงี้ยถ้ายิ่งแตกเยอะก็ยิ่งฉลาดมาก ถ้าคุณไปเห็นลายมือของนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จอะค่ะ โอ้โห เส้นใจเขานี่เส้นแบบตั้งเฉียบคมแบบ ฟันเป๊ะฟันขาดฟันขาดอะไรประมาณนี้ แต่ของข้าเจ้าไม่ได้ฉลาดอะไรมากเท่าไหร่มีนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังดีอะค่ะ เพราะ ก็ยังมีความฉลาดกับเขาบ้างนะคะ แต่คนไม่มีก็อาศัยแบบการเรียนรู้นะคะ แล้ว มีตัวนี้กากบาทนะคะ กากบาท หรือดาวตรงเนินพฤหัสเนี่ยค่ะ เนินพฤหัสตรงใต้นิ้วชี้เนี่ยนะคะ เนินก็ต้องอุ้มต้องมีแบบสีเลือดฝาดด้วยไม่แห้งไม่เหี่ยวนะคะ แล้วก็ไม่นูนมากให้มันพอดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นคนที่มีความสามารถโดดเด่น มีสิ่งที่แบบคนเห็นปุ๊บอะอันเนี้ยกล้วยเนี่ยขายประกันหรือกล้วยเนี่ยมันเป็นนักเป่าขลุ่ยหรืออะไรเงี้ย คือจะมีความสามารถที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็ตรง เนี่ยค่ะมีกากบาทตรงไอ้เส้น ambition line กับเส้นชีวิตเนี่ยใต้เนี่ย ก็คือเป็นคนที่รู้อะไรรู้จริงศึกษาจริงอดทนในการพัฒนาตัวเองอดทนในการเรียนรู้นะคะ ก็จะสามารถที่จะ ใช้ความรู้ของตัวเองเนี่ย ประสบความสำเร็จในงานที่ทำให้มีชื่อเสียงด้วย เพราะข้าเจ้ามีเส้นอาทิตย์นะคะที่มาตั้งแต่ เด็กเลยนะคะ ตั้งแต่โคนนิ้วไปจนถึงเนี่ยเส้นอาทิตย์ตรงนิ้วนางเนี่ยค่ะ ก็ ไปถึงนี่ก็คือเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ